สตรอเบอรี่ชีสเค้กพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน บีบวิปครีมลงไป
สตรอเบอรี่ชีสเค้กมาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาทำสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ ซึ่งไปเก็บกับพ่อปู่มานะ ก็เลยรีบทำสูตรนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนทำง่ายมาก แต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะคะ ชีสเค้กเนี่ยจะมีสองแบบนะคะ แบบที่อบหรือไม่อบก็ได้นะคะ ถ้าไม่อบเราก็ใช้แบบคุกกี้แครกเกอร์นะคะ มาผสมกับเนย แต่แบบนี้นะคะ คลิปนี้คุณหนึ่งพาอบแล้วกันนะคะ ใช้แบบชีสเค้กเอามาอบกับเนื้อเค้กที่เราทำเองได้ค่ะ ไปดูสูตรและส่วนผสมกันค่ะ สตรอเบอรี่ที่ไปเก็บมานะคะทุกคนกินไปเยอะเลย แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ผงฟู สอง ช้อนชานะคะทุกคน ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม แล้วก็กลิ่นวานิลาจะใช้ อันนี้เป็นแบบซองนะคะ ที่เป็นน้ำตาลเนาะ จะใช้แบบหยดหรือแบบก้านก็ได้นะคะ เนยสดจืดใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ
ใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปรวมกันเลยค่ะทุกคนไม่ต้องแบบว่าทำการกรองแป้งแต่อย่างใดนะคะทำแบบนี้เลยค่ะเนื้อของเค้กนะคะ จะอร่อยเหมือนเดิมค่ะทุกคนแล้วก็ใช้มือของเราที่ล้างแล้วนะคะ มานวดนวดนวดแป้งนะคะ ให้ได้แบบนี้คุณหญิงขอพักไว้ก่อนนะคะ ตื่นมาตอนเช้านะคะ ใช้ฟอร์มขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ อันนี้จะใช้กระดาษไขอบขนมนะคะ ก็จะวางฐานไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะให้เนื้อเค้กไม่ติดเนาะฟอร์มเนาะแล้วก็จะตัดตัดตัดด้านขอบออกนะคะ ใช้เนยนะคะมาทารอบๆนะคะ ทุกคนแล้วก็วางฟอร์มเค้กของเรานะคะ ลงไปคลึงคลึงคลึงนะคะ ใช้แป้งสาลีนะคะ ที่เราอบขนมนี่แหละค่ะมา นวลมือหน่อยนะคะ เพื่อจะให้แป้งเนื้อเค้กไม่ติดมือนะคะ ทุกคนแล้วก็คลึงให้ทั่วนะคะ จากนั้นด้านขอบเราจะดันขึ้นไปนะคะ ให้สูงหน่อยเพราะว่า
เราจะเทเนื้อชีสเค้กของเราลงไปด้านในนะคะ ก็ฟอร์มไปแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ มาทำในส่วนของเนื้อชีสเค้กกันค่ะทุกคน ส่วนผสมก็จะมีนะคะครีมชีสเนาะคุณเองใช้ควาร์กนะคะ ที่นี่เรียกว่าควาร์กแล้วก็ชมันผสมกัน เพราะว่ามีในตู้เย็นนะคะทุกคน สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ในกล่องหนึ่งก็รวมเป็นห้าร้อย กรัมเนาะจะจะใช้ สี่ร้อย กรัมก็ได้นะสูตรนี้นะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ถ้าใครชอบหวานกว่านี้นะคะ เพิ่มปริมาณน้ำตาลได้ อันนี้กลิ่นวานิลาเป็นแบบผงซองน้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง นมนะคะสามร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ผงพุดดิ้งนะคะ แบบนี้หาซื้อได้ง่ายทั่วไปนะคะ ผสมลงไปมาดู ตอนนี้ก็จะมาผสมในส่วนของชีสเค้กกันนะคะ ใส่ครีมชีสลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ อันนี้เติมด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ก็ใส่แล้วก็คนจะใช้ตะกร้อก็ได้นะคะ คุณหญิงใช้เครื่องตีเริ่มแรกหน่อยสักหน่อยนะคะ ตีให้มันเนียนๆนะคะ เข้ากัน จากนั้นเราก็จะมาใส่ผงพุดดิ้งลงไปนะคะ แล้วก็เติมด้วย
ตามด้วยนมสดจืดของเรานะคะ ทุกคนใส่ลงไป สามร้อย มิลลิลิตร คราวนี้จะใช้ตะกร้อมือนะคะ สะดวกแล้วก็ส่ายไปด้วยค่ะ เวลากวนๆให้เนียนเสร็จแล้วก็เทใส่ฟอร์มของเราลงไปเพื่อจะทำการอบเค้กนะคะ เขย่าหน่อยๆไล่อากาศนะคะ แล้วก็อบไปที่ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สี่สิบ นาทีออกมา อุ้ยไวเหมือนโกหกค่ะ
ชีสเค้กออกจากเตาอบแล้วค่ะ ยังร้อนอยู่นะคะ ตึงดึงดึงดึง ตอนนี้เราจะมาตกแต่งหน้าเค้ก เอาขั้วออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็หั่นเป็นสามส่วน ชึบ นี่แบบนี้หนึ่ง แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะคะ ชึบ เป็นสามจะสังเกตนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้มันฟูๆ พอมันเย็นแล้วมันจะยวบตัวลงนะคะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆยวบลงไป แต่ตอนนี้มันยังไม่เซ็ตตัว เราก็ต้องรีบเอาสตรอเบอรี่มาตกแต่งหน้านะ
สตรอเบอรี่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการเรียงตกแต่งหน้าชีสเค้กของเราได้เลยค่ะ เรียงด้านขอบก่อนนะคะ ใช้ส่วนตรงกลางให้สวยๆ จากนั้นนะคะเราก็มาเรียงขอบด้านในนะคะ เห็นไหม ขอบด้านนอกก็จะสวยแบบนี้นะคะ ค่อยๆเรียงไปตรงกลางเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาโรยด้วยวุ้นของเราเคลือบลงไปให้สวยๆ อันนี้คือ Tortenguss นะคะ ผงวุ้น เขาจะเขียนว่า Rot นะคะ ก็คือสีแดง แล้วก็จะมีแบบสีใสด้วยนะคะ ก็คือแบบใช้ทั้งสองแบบได้เลยนะคะ คุณเองใช้เป็นสีออกแดงๆเหมือนสตรอเบอรี่นะคะ ใส่ลงไปสองซองนะคะ น้ำตาลลงไปนะคะ สี่ช้อนโต๊ะ สาม สี่ แล้วก็จะเพิ่มกลิ่นไปหน่อยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มก็ได้แล้วแต่นะคะ ใส่ผงน้ำตาลวานิลาลงไป ให้มันหอมๆที่ใส่น้ำลงไปนะคะ ผสมลงไปเลยก่อนที่เราจะนำไปต้มนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เปิดไฟก็คอยคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าวุ้นของเราจะข้น แล้วก็ใสขึ้นนะคะ ค่อยๆข้นขึ้นแล้วเห็นไหม แบบนี้ก็ได้แล้วค่ะ พักไว้สักประมาณหนึ่งสองนาทีนะคะทุกคน เพราะมันยังร้อนอยู่นะ
ตอนนี้เราก็มาโรยตกแต่งหน้าด้วยวุ้นนะคะ ที่เมืองไทยจะใช้สตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่แล้วมาผสมผงวุ้นก็ได้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นใสๆน้ำใสๆก็ได้นะคะ แล้วก็โรยลงไปตอนนี้วุ้นของเรามันเซตตัวดีแล้ว เราจะค่อยๆใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยให้มันไปเป็นตามแนวที่เราต้องการนะคะทุกคน
ตกแต่งหน้าเค้กเสร็จเรียบร้อยนำไปแช่ในตู้เย็นไว้สักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะคะ ก่อนจะเอามาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกจากตู้เย็นเราเอาออกจากฟอร์มกันค่ะทีนี้ ตัวฟอร์มที่ไม่เอาออกนะคะ ตั้งแต่แรกก็เพราะมันจะช่วยให้เวลาเราใส่วุ้นลงไป วุ้นมันก็จะไม่ไหลย้อยลงไปด้านข้างนะคะ ทุกคน พอเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาถอดออกจากฟอร์ม ก็จะสวยงามน่าทาน
แกะออกจากฟอร์มแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ชีสเค้กของเรา สตรอเบอรี่ชีสเค้ก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หั่นจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน แช่ในตู้เย็นเย็นๆนะคะ อร่อยชื่นใจ เห็นไหมคะ เนื้อชีสเค้กของเราเนียนนุ่ม พร้อมเสิร์ฟลงจานแล้วค่ะ ทานคู่กับกาแฟชากาแฟก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็บีบวิปปิ้งครีมหน่อย
สตรอเบอรี่ชีสเค้กพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใช่เล็กกะ
Sehr lecker.
เอา ดู มากินของเขาแม่ เอา <laughs> ทุกคน ในช่างแม่เอา
Ich hab's dir gesagt, musst dich beeilen.
ดู ของคุณเองหมดเลย <laughs> กำลังตัดคลิปอยู่ โอ้ หมดจำ อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โดนแย่งกินหมดเลยค่ะทุกคนในช่างบอกว่าอร่อยมากจนผมนอนแล้วต้องรอให้ตื่นเช้ามาผมอยากกินชีสเค้กของคุณ ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Auf Wiedersehen บ๊ายบาย Tschüss.